สวัสดีครับกลับมาพบกับ Catch ไฟว์ ไอ ที ครับเวลาดีๆหนึ่งทุ่มตรงนะครับที่เราจะกลับมาเจอกัน วันนี้ผมก๊อฟไอทีแมนครับจะแนะนำวิธีการ shutdown หรือปิดคอมพิวเตอร์ด้วยปุ่ม power เพียงปุ่มเดียวง่ายๆครับต้องบอกว่าเราสามารถตั้งค่าเจ้าปุ่ม power ที่เราใช้งานเป็นประจำเนี่ยให้เป็นปุ่มในการ shutdown เครื่องได้เลยครับเพียงแค่กดปุ่มปุ๊บก็ shutdown เครื่องได้ทันทีทำให้สะดวกรวดเร็วในการปิดเครื่องนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการตั้งค่าตรงนี้กันครับไปดูกันเลยครับ ครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการตั้งค่าครับก่อนอื่นต้องให้เข้าไปที่หัวข้อ search นะครับแล้วก็พิมพ์คำว่า shoot a power pan นะครับที่ผมเห็นไหม shoot นะครับ a power pan นะครับคำว่า shoot a power pan ตรงนี้นะ หน้าตาจะเป็นรูปในเรื่องของ power นะครับก็คือกดเข้าไปครับ จากนั้นนะครับให้เข้าไปที่หัวข้อซ้ายมือบนสุดนะครับ shoot with the power button นะครับก็คือกดปุ่มนี่แหละนะครับกดเข้าไปครับ จากนั้นนะครับถ้าเป็นโน้ตบุ๊กตัวนี้ที่ผมสาธิตเป็นโน้ตบุ๊กนะครับจะเห็นว่าในโหมดของโน้ตบุ๊กเนี่ยโดยส่วนใหญ่หรือโหมด พี ซี จะมีเหมือนกันนะก็คือตั้งค่ากดปุ๊บเนี่ยจะเป็น sleep นะครับให้เปลี่ยนตรงนี้นะครับให้เป็นเป็นอะไร shutdown ครับตรงนี้เลยครับเปลี่ยนให้เป็น shutdown นะครับเพราะเราต้องการกดปุ่ม power แล้วก็ให้มันเป็น shutdown เครื่องแล้วกด save ครับ นะครับ จากนั้นก็ปิดครับ เอาละฮะเดี๋ยวเรามาดูนะครับก็คือตัวนี้นะครับพี่ก๊อฟ หน้าตาอย่างนี้นะปุ่ม power นะครับเดี๋ยวพี่ก๊อฟกดปุ่มให้ดูนะ นะครับ เห็นไหมครับก็จะ shutdown เครื่องทันทีนะครับตรงนี้แหละครับก็ความสะดวกก็คือบางครั้งเนี่ยเรามีเวลาเร่งด่วนนะครับบางทีเราอาจจะลืมเวลาปิดเครื่องใช่ไหมครับเราไม่ต้องมานั่งกด Ctrl N เอฟ สี่ อะไรเนี้ยนะครับก็สามารถกดปุ่ม power ได้เลยนะครับทำให้สะดวกรวดเร็วมากขึ้นนะครับให้มั่นใจว่าเฮ้ยเราปิดเครื่องนะกดปุ่ม power จบเลยนะครับครับและนี่ก็คือวิธีการ shutdown หรือปิดคอมพิวเตอร์ด้วยปุ่ม power เพียงปุ่มเดียวนะครับเชื่อว่าจะมีประโยชน์คนที่ใช้งาน Windows อยู่นะครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เราด้วยนะครับและต้องขอบคุณทุกกำลังใจในการกดติดตาม Subscribe เราครับอยากเพิ่มกำลังใจเราครับช่วยกดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปกับ Catch ไฟว์ ไอ ที ครับ